Don't stop.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Modlife นะครับและวันนี้นะครับมดไม่ได้พาทุกคนมาเที่ยวนะครับแต่ว่ามดจะมารีวิวนี่เลยนะครับกล้องของ iPhone 12 Pro Max นะครับซึ่งเราจะมาทดสอบการถ่ายรูปนะครับว่าสำหรับ user ทั่วๆไปเนี่ยนะครับถ้ามาถ่ายรูปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่ามาถ่ายรูปเราก็จะต้องมีแบบนะครับซึ่งแบบของเราก็คือคนนี้นะครับ แม่ของเรานั่นเองนะครับซึ่งแม่ก็จะมาเป็นแบบให้เราในวันนี้นะครับนะครับเดี๋ยวมาดูว่าโหมดกล้องต่างๆนะครับที่เราจะถ่ายวันนี้นะครับมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วแบบไม่ปรับแต่งเลยนะครับมันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราก็จะ มาดูนะครับนี่โหมดในการถ่ายภาพของเรานะครับเริ่มจากการถ่าย 1x ก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวให้แม่เรานะครับเดี๋ยวให้แม่เรามายืนตรงนี้นะครับ ในการถ่ายต้องทำเวลานะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าโหมดปกตินะครับจะเป็นประมาณไหนนะครับ ถ่ายก่อนเลยนะ อันดับแรกนะครับ ต่อมาไปดูที่ 2.5x นะครับ โอเคนะครับรถมา <laughs> ในขณะที่เราถ่ายก็จะมีรถมาตลอดนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยๆเก็บภาพไปเรื่อยๆเนาะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมุมที่ถ้าสมมติว่ามีวัตถุอยู่ข้างหลังนะครับ ในแสงที่พอเหมาะมันจะเป็นยังไงนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวแม่ยืนประมาณนี้ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายที่ระยะ 1x นะครับ แสงตอนนี้มันประมาณ4 โมงกว่าๆมันก็จะร้อนๆนิดนึงเดี๋ยวเราถอยออกมาที่ระยะประมาณ 2x นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ไป2เซตแล้วนะ สังเกตว่ารถจะมาตลอดเลยอะ แดดแรงด้วย และในส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะพาแม่นะครับไปทดสอบการถ่ายย้อนแสงนะครับอยากรู้ว่าถ้าเกิดย้อนแสงแล้วเนี่ย iPhone จะทำ HDR นะครับหรือการเก็บภาพย้อนแสงได้ดีประมาณไหนนะครับโอเคตอนนี้แม่ของเราก็ยืนย้อนแสงแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าย้อนแสงจะได้ประมาณไหนเนาะ อันนี้ถ่ายที่ระยะ 1x นะครับต่อมาเราจะดูที่ระยะ 2x นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปแม่นะครับในหลายๆมุมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรวมรูปให้ทุกคนดูทีเดียวเลยนะครับไป โอเคนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปมาประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารูปให้แม่ดูนะครับ ก็ให้ดูจากในกล้อง iPhone เลยแล้วกันนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับ ถ้าเกิดดูจากใน iPhone เลยเนี่ยสวยหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้ ให้ดูความเห็นก่อนนะครับ เป็นไง เอาแบบตอบแบบความจริง <laughs> ก็คือ <laughs> โอเคแหละ ได้แหละ ได้แหละมั้ง <laughs> ก็นะครับ น่าจะได้แหละเดี๋ยวไป process ในคอมอีกทีนึงนะครับสำหรับมดนะครับ ย้ายมาจาก iPhone 11 Pro Max ก็ต้องบอกว่าจริงๆ กล้องมันไม่ได้ก้าวกระโดดนะครับ หรือว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้น แต่สำหรับใครที่ย้ายมาจาก XS นะครับ หรือ iPhone 10 อะไรประมาณนี้ก็อาจจะว้าวขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศนะครับ รอบๆอีกนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเฉพาะคนอย่างเดียวเดี๋ยวจะคอยเก็บแสงเก็บให้ดูแล้วกันนะครับว่าภาพที่ได้จาก iPhone 12 Pro Max มันจะประมาณไหนเนาะโอเคนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบายดิ <laughs> โอเค บ๊ายบาย